With Rinny Therapist at Sea ค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ จดได้จดเลยนะคะ ให้แบบฟรีๆเลยนะคะสำหรับรีวิวการสอบสัมภาษณ์ในปี 68 เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นวันที่ 3 ของรินนี่นะคะรินนี่เข้าไปคนที่ 2 นะคะ เข้าไปสัมภาษณ์คนที่ 2 กับมิสเจนีเนาะ step แรกที่เข้าไปเลยก็คือมิสเจนีนะคะก็จะมีการสอบสัมภาษณ์เรานะคะ ก็คือให้เราเนี่ยค่ะทำการแสดงนะคะทำการแสดงก็คือเหมือนเราต้อนรับลูกค้าเลยนะคะ ถ้าใครที่แบบไม่ได้ไป train มา หรือว่าไม่ได้ มีประสบการณ์ทางด้านการนวดมาจริงๆนี่จะตกม้าตายเอาได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเขาเรียกว่ามีการแสดงให้เราแสดงให้เขาเห็นเลยว่าเวลาเราทำงานจริงๆนะทำยังไงนะคะเนาะการอย่างที่บอกว่า therapist เนี่ยก็คือนักบำบัด นะคะนักบำบัด massage therapist ก็คือการบำบัดด้วยการนวดนะคะ ซึ่งเราก็มีสถานะเป็นผู้ที่ คอยดูแลลูกค้า แล้วก็ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ลูกค้า ให้ลูกแก้จุดที่ลูกค้าปวดเมื่อยหรือว่าไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่สบายกาย เราก็จะมีการ consultation นะคะ consultation ก่อนที่เราจะทำการนวดหรือการให้บริการต่างๆนะคะ สังเกตนะคะร้านนวดหรือว่าสถานที่บริการที่ให้การนวดเนี่ยที่ไหนเนี่ยที่มีการให้ ระดับที่ดีหน่อยนะคะเขาจะมีการ consult ก่อนนะคะ ก็คือให้ get consult ลูกค้าก่อนว่า 1 ลูกค้ามีโรคอะไรที่เราสามารถต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการนวด มีโรคประจำตัวอะไรที่เราไม่สามารถนวดให้กับลูกค้าได้นะคะ อันนี้เราต้อง concern มันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะ เวลาเราไปทำงานบนเรือสำราญเนี่ยค่ะเราก็ต้อง concern ในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกแล้วก็ความเป็น professional ของทาง therapist เองนะคะ เราจะต้องมีการ get consult ลูกค้าก่อนลินนี่ก็step แรกเข้าไปคือลินนี่ก็ต้องมีการจินตนาการเองนะคะว่าเนี่ยลูกค้านะคะเข้ามาแล้วลินนี่จะต้องทำยังไงนะคะลินนี่ก็step แรกคือการ greeting นะคะ อันนี้ greeting นี่คือการ greeting ลูกค้านะคะ การ greeting ลูกค้า การแนะนำตัวเราว่าเราจะมาเป็น therapist ให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างการแสดงให้ดูนะคะ EP ถัดไปนะคะ ตอนนี้เราคร่าวๆก่อนนะคะว่า เราจะมีการ greeting ลูกค้า welcome ลูกค้า on board นะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาสนทนา chit chat กับลูกค้าสร้างความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มีการ ซักประวัติลูกค้าในเรื่องของการในเรื่องของสุขภาพนะคะว่าลูกค้า เป็นอะไรมานะคะ ต้องการโฟกัสตรงจุดไหนบริเวณไหนหรือเปล่านะคะ เพื่อที่เราจะได้แบบว่า บริการให้ได้ถูกนะคะเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่า ลูกค้าไม่ได้มีเขาเรียกว่า ประวัติ ที่ไม่ดีในเรื่องของสุขภาพนะคะ ทุกๆอย่างผ่านไปหมดเลยเงี้ยเราสามารถ upsell ได้นะคะ เราสามารถ up โปรโมชั่น upsell ให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ นี่มันเป็นเทคนิคของ therapist อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะ up level ของการบริการนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการเพิ่มรายได้เนาะสองนะคะก็คือนอกจากจะแนะนำโปรแกรมการนวดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ นั่นก็คือ การ act professional นะคะ การพาลูกค้าขึ้นเตียงนะคะ การใช้น้ำมันนะคะ ลักษณะการใช้น้ำมันลูบลูกค้านะคะ หรือว่าจุดบริเวณไหนที่เราไม่สามารถที่จะ touch ลูกค้าได้ แล้วก็การสอบถามลูกค้าขณะตอนที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยแหละค่ะว่าสอบถามความสุขสบายของลูกค้าว่า everything is that okay ไหมแอร์คนโอเคไหมเพลงโอเคไหม มันคือไหวพริบนะคะ คือไหวพริบเลยที่เราจะต้องแสดงให้มิสเจนินดู เหมือนกับว่าเราแสดงละครอยู่ค่ะทุกคน แต่เราคิดบทสดในอากาศนึกภาพไหมคะ เราคิดสดในอากาศนะคะ ณ ตอนนั้นคือเราไม่รู้เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เราก็ต้องคิดสดในอากาศ สมมติว่าลูกค้าคนนี้ชื่ออันนี้นะคะ แล้วเขา booking มาเป็นโปรแกรมนี้นะคะ เราจะแนะนำอะไรให้กับเขานะคะ พอหลังจากการให้บริการการนวดเสร็จนะคะ เรานวดคุณลูกค้าไปด้วยเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องโชว์ลีลา โชว์ทักษะของการนวดของเรา ซึ่งมิสเจนีนเขาก็จะดูจากตรงนั้นว่าเรามีประสบการณ์การนวดมามากน้อยแค่ไหน หมายความว่าคุณจะต้องไม่ใช่แค่ภาษาแล้วนะคะ ที่ต้องได้คือการนวดที่ดีด้วยนะคะ พอเรานวด firm เรานวดดีเขาก็จะติ๊กให้คะแนนเราเพิ่มไปตรงนั้นนะคะ พอเราให้บริการลูกค้าเสร็จเรามีการที่จะถามสารทุกข์สุขดิบลูกค้าไหมเช็คความห่วงใยลูกค้าไหมมีการสนใจลูกค้าไหมพาลูกค้าขึ้นนั่งนะคะ แล้วก็มีการ get consult หลังจากทำ นวดให้บริการเสร็จแล้วเราก็มีการแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าณตอนนั้นนะคะ ซึ่งสินค้าบนเรือนะคะ ก็อุบไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรนะคะเนาะเพื่อที่ได้เป็นความรู้ถัดไปนะคะ อย่าลืมนะคะ Talk with me Therapist at Sea นะคะ EP ถัดไปเดี๋ยวให้ความรู้มาค่ะ